สวัสดีค่ะพี่น้องดูเห็ดค่ะ ป๊าด เฒ่าแล้วอยู่หม่องทำงานค่ะพี่น้อง ดูค่ะ โอ้โหดูดอกนี้ โอ้ยแก่แล้วค่ะทุกคนดูค่ะ แก่มาก โอ้ย ดอกใหญ่มากทุกคนดูค่ะเยอะมาก โอ้ยไม่เห็นค่ะทุกคน แก่หมดเลย โน่นค่ะดอกนึง นี่ โอ้โหเยอะมากเลยค่ะทุกคน แก่หมดเลย มันออกที่ทำงานจักรยานก็อยู่โน่นค่ะทุกคน ไม่เห็นน่ะ ไม่ได้เดินออกมาดูด้วยค่ะทุกคน ดูค่ะโอ้โหทางโน้นทางที่ทำงานนะคะ ทำไมค่อยไม่เห็นตอนตุมๆนี่ค่ะ เยอะมาก ดู ดูข้างในโน้นค่ะ โอ้ยหมดแล้ว ไม่มีแล้วค่ะทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว นี่ดูดูเห็ด ป๊าด เน่าหมดเลยฝ่อแล้วพี่น้อง พอฝ่อหมดแล้ว เน่า ดูข้างในค่ะ ข้างในก็เน่า ใหญ่มากดอกใหญ่มากดูค่ะ โอ้ย สะออนแด้เอาบ่นอ ดูค่ะ กลัวมันจะแก่นี่นิ่มแล้วทุกคนดูค่ะนิ่ม นิ่มแล้ว แต่อันนี้ยังแข็งอยู่นะ ดูดอกนี้ค่ะทุกคน โอ้ โอ้ย แก่ไหมเนี่ย แต่ไม่เคยกินนะคะนี่สีเหลืองนี่ไม่เคยกินนะคะทุกคน ดอกใหญ่มากดูค่ะ ดูดอกนั้น สะออนหลายพี่น้อง โอ้ย ไม่เคยกินนะคะสีนี้ ดอกหนามาก เขาเรียกอะไรอ่ะ เห็ดผึ่งน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดเพิง ดูค่ะมันมันจะออกดำนะคะทุกคน ไม่เคยกินสีนี้นะคะเนี่ยสีเหลืองเนี่ย แต่เคยกินแต่สีแดง แล้วก็เห็ดผึ้งธรรมดา แต่ไม่เคยกินสีนี้ค่ะทุกคน มันใหญ่มาก แล้วมันมันออกข้างที่ทำงานนี่ค่ะที่ทำงาน ไม่ได้เดินมาดูนะคะทุกคน วันนี้เดินมาทิ้งขยะก็เลยเอ้ามองออกมาเอ้ามันเห็ด ป๊าดพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ เบิ่งก็เลยดูคนเตะ คนเตะค่ะ ดอกโน้นยิ่งใหญ่ ดอกใหญ่มาก ป๊าดสะออนเด้พี่น้องโอ้ยเละแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ นี่เละ นี่ เละแล้ว นิ่มเหลือแต่ดอกนี้ค่ะ ไม่เอาหรอกพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ขอลงไลฟ์ขอลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ